นายกสั่งเข้มป้องกันโควิด ประชาชนเดินทางปีใหม่รถสาธารณะ นายธนากร โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ห่วงการเดินทางของประชาชน ซึ่งคาดว่าจะมีการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่จำนวนมาก จึงขอให้กระทรวงสาธารณสุขประสานงานกระทรวงคมนาคม บริษัทขนส่ง เตรียมมาตรการรองรับประชาชนที่จะมาใช้บริการขนส่งสาธารณะ โดยกระทรวงสาธารณสุขแนะนำว่า กรณีรถโดยสารที่ต้องใช้เวลาเดินทางเกิน 4 ชั่วโมง ควรมีการตรวจ ATK ผู้โดยสารก่อนขึ้นรถทุกคน ส่วนผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ขณะใช้บริการทั้งที่สถานีขนส่ง และบนรถโดยสารตลอดการเดินทาง